ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเช้าวันเสาร์ ลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ครับ แล้วก็คัดมา สอง คู่ในวันนี้ครับ คู่แรกอินเดียนาฟีเวอร์เจอกับ Connecticut ซันครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ Washington มิสติกครับเจอกับยอดทีมอย่าง New York ลิเบอร์ตี้ โดยทั้งสองคู่ลงเล่นเวลาเดียวกัน หกโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกม สอง เกมนี้ครับ สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ก็พลาดเป้าไปครับ ก็ทำให้เสียสถิติครับ วิเคราะห์ทางด้าน New York นิกส์กับอินเดียนาเพเซอร์มา ห้า เกมครับ ก็มาพลาดเกมนี้เกมแรกครับ โดยคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งอินเดียนาเพเซอร์ครับเป็นรองอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แต้มก่อนแข่ง สุดท้ายเป็นเพเซอร์ทิ้งเกมนี้ไปเฉยๆครับ New York นิกส์สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อเก้าสิบสี่ ครับ ทำให้ต้องมีเกม หก ต่อไปที่บ้านของอินเดียนาเพเซอร์ โดยผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดฝั่ง New York นิกส์เป็นจาเลนบรันสัน สามสิบสอง แต้ม ห้า รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ เสริมด้วยคาร์ลแอนโทนีทาวครับ ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสาม รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ เป็นดับเบิลดับเบิล ส่วนโจสฮาร์ตก็ทำดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับ สิบสอง แต้มกับ สิบ รีบาวด์และ สี่ แอสซิสต์ ส่วนผู้แพ้อย่างอินเดียนาเพเซอร์ก็เรียกได้ว่าเล่นแบบไม่เอากันทั้งทีมครับ ผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดเป็นการ์ดสำรองเบเนดิกต์เมทูริน ยี่สิบสาม แต้ม เก้า รีบาวด์ ปาสกาลเซียแคมมี สิบห้า แต้ม หก รีบาวด์ สุดท้ายเพเซอร์แพ้ขาด ก็ต้องไปวัดกันต่อที่เกมที่ หก ที่บ้านเพเซอร์ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับบาสหญิงอินเดียนาฟีเวอร์ครับจะไม่มีเคนตินคลาร์กสาวสวยซุปตาครับ ผู้เล่นหลักจะเป็นทางด้านเล็กซี่ฮอลครับ เคลซี่มิเชล ซิดนีย์คอลสัน นาตาชาฮาวเวิร์ด และก็อาริยาบอสตัน อินเดียนาฟีเวอร์ลงเล่นมาแล้ว ห้า เกม ชนะ สอง แพ้ สาม รั้งอันดับ สี่ ส่วน Connecticut ซันครับ ทีมอันดับ หก ครับ ก็ลงเล่นมาแล้ว ห้า เกมแพ้รวดครับ รายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับ เป็นดาวรุ่งอย่างเซนิยารีเวอร์สครับ เจซี่เชลดอน มารีนามาเบร สถานะเป็น day to day ครับ ทีน่าชาลส์ครับ เป็นผู้เล่นชุดวงในร่วมกับทางด้านโอลิเวียเนลสัน ผู้เล่นบาดเจ็บเป็นการ์ดตัวหลักอย่างลินเซ่อเลนครับ ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าอินเดียนาฟีเวอร์ครับ ดูดีกว่า Connecticut ซันค่อนข้างมากครับ แม้จะเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงครับ ในยามที่ทีมไม่มีเครนตินคลาร์กครับ แต่ไลน์อัพที่เหลืออยู่พอไว้ใจได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลซี่มิเชล แล้วก็นาตาชาฮาวเวิร์ดครับ รวมถึงอาริยาบอสตัน ฟีเวอร์น่าจะปราบได้ในบ้านอย่างน้อย สิบสอง คะแนน ไปกันต่อที่คู่ที่ สอง ครับ Washington มิสติกเปิดบ้านเจอกับยอดทีมอย่าง New York ลิเบอร์ตี้ โดยเจ้าบ้านมิสติกทีมอันดับสามครับชนะสามแพ้สามผู้เล่นหลักวันนี้นำโดยแม่ทัพบริตนี่ไซซักซัตตันครับโซเนียซีตรอน กิกี้เอริเฟนครับแล้วก็สเตฟานีดอสันผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่ซิก้าโคเน่ ส่วน New York ลิเบอร์ตี้ครับนำโดยสาวสวยซุปตาซาบิน่าโยเนสกูครับนาตาชาคราว เบรนนาสจวตครับลีโอนี่เฟบิชแล้วก็จงโจนส์ครับก็ต้องรอเช็ควันต่อวันว่าจะลงสนามได้หรือไม่ อันดับปัจจุบันของ New York ลิเบอร์ตี้รั้งอันดับหนึ่งในสายครับในสายตะวันออกลงเล่นแล้วห้าเกมชนะรวด ผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่เอนยาร่าซาบาลีเท่านั้น เทียบฟอร์มกันแล้วครับคู่นี้ New York ลิเบอร์ตี้ค่อนข้างที่จะเป็นต่อครับแม้เกมนี้จะเป็นทีมเยือนก็ตามครับ Washington มิสติกเองครับก็ยังเป็นทีมระดับกลางๆครับ แต่ในเกมนี้ครับลิเบอร์ตี้เองครับเป็นทีมเยือนนะฮะแล้วก็มิสติกเองเล่นในบ้านค่อนข้างดีครับเป็นรองแปดแต้มวันนี้น่าจะกัดฟันสู้ไหวแพ้คงไม่เกินแปด ทัศนะจารย์เจสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันยี่สิบห้าให้ไว้สองคู่ Indiana ฟีเวอร์ครับน่าจะคืนฟอร์มเก่งได้แม้ไม่มีเครนตินคลาร์กปราบทางด้าน Connecticut ซันได้สิบสองแต้มส่วนมิสติกน่าจะยันไหวแพ้ไม่เกินแปดคะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ